สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับยีนะคะ ที่ช่อง sisyongyee นะคะ ในวิดีโอนี้นะคะยีจะมาพูดถึงเรื่องการมองเห็นค่ะ ซึ่งในสมัยนี้ตอนนี้เวลานี้พศนี้นะคะ เรื่องการมองเห็นนะคะ มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ ความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะแต่สำหรับการมองเห็นในสำหรับยีเนี่ยการมองเห็นเนี่ยเวลาเราโพสต์ไลฟ์สดหรือทำอะไรที่หน้าเพจของเราอะค่ะ มันจะไปขึ้นที่หน้าฟีดของผู้ติดตามของเรา การมองเห็นนะคะจะมีข้อดีเรื่องอะไรบ้างนะคะ 1 ค่ะ การมองเห็นเนี่ยจะช่วยทำให้คนที่ติดตามเพจเราเนี่ยเห็นว่าเอ้ยตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะ มันก็จะโชว์ที่หน้าฟีดและเพจของเราโพสอะไรลูกค้าก็จะเห็นลูกค้าที่ตามเพจเราก็จะเห็นและอ๋อเพจนี้โพสแล้วนี่นะคะ แล้วก็ตอนที่เราแชร์ สมมติว่ายีอะไปแชร์เพจไลฟ์สดเพจหนึ่งซึ่งไม่ได้ถูกปิดการมองเห็น แล้วยีแชร์ไปปุ๊บเพื่อนยีก็เห็นประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนเพจที่ถูกปิดการมองเห็นก็คือ ลูกค้าไม่เห็นเราที่หน้าฟีดลูกค้าไม่เห็นเราไลฟ์ที่หน้าฟีดลูกค้าไม่เห็นโพสต์แล้วที่หน้าฟีดแล้วก็พอเราแชร์ออกไปก็คือถึงทางตันคือไม่มีใครเห็น อันนี้นะคะคือความหมายของเรื่องการมองเห็นนะคะสำหรับคนอื่นๆจะมีความหมายอะไรที่แตกต่างกันออกไปก็อันนั้นในส่วนของ part คนอื่นๆ อันนี้คือ part การมองเห็นสำหรับยีนะ ก็ถามว่าในเรื่องของการมองเห็นเนี่ยถ้าสมมติว่าเพจของเราถูกปิดการมองเห็นเราจะสังเกตได้ที่อะไรบ้างล่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ลูกค้าอาจจะทักมาหาเราว่าเอ๊ะช่วงนี้เราไม่ไลฟ์หรอไม่เห็นที่หน้าฟีดเลย อะไรประมาณนี้ ซึ่งเราไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับการเข้าถึงได้นะคะ การมองเห็นก็คือสมมุติว่าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสมมุติว่าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เปิดฟีดปกติฟีด Facebook ปกติเลยนะพอเราเปิดฟีด Facebook ปกติเนี่ยเราก็ดูแล้ว มีเพจไหนบ้างนะที่เราติดตามมันแชร์อะไรหรือเปล่านะมันโชว์ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าถูกปิดการมองเห็นคือเขาก็จะไม่มาโชว์ที่หน้าฟีดยีในเพจที่ติดตามอยู่แต่ส่วนที่เป็นเพจปกติในเพจที่ติดตามก็คือเขาก็จะมาโชว์ที่หน้าฟีดไม่ว่าเขาจะไลฟ์สดหรือเขาจะโพสเขาก็จะมาโชว์ที่หน้าฟีดให้ยีได้เห็นว่าอ๋อเขาไลฟ์อยู่นะเขาโพสเรื่องนี้อยู่นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องการมองเห็น มันจะเช็คกับเรื่องการเข้าถึงไม่ได้จริงๆเพราะว่าการเข้าถึงเนี่ยเราอะต้องหยุดดูโพสเสร็จแล้วเราต้องแบบหยุดดูสักประมาณ5วิถึง10วิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนับหนึ่งการเข้าถึงต้องจิ้มเข้าไปด้วยนะเขาถึงจะนับหนึ่งจริง ประมาณนี้นะคะ คือการนับเนี่ย มันมีการนับหลายวิธี เช่นการที่เราเป็นเจ้าของ Facebook อันนี้ครั้งที่หน้าฟีดของเพจเสื้อผ้าแฟชั่นสัก10วิเขาอาจจะนับ1แบบนี้ หรือว่าถ้าเราแบบถลายไปเรื่อยๆเลยแบบผ่านหูผ่านตาไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยคือแบบ ไถลฟีดไปไม่หยุดเนี่ยเขาก็จะไม่ได้นับหนึ่ง นะดังนั้นการมองเห็นกับการเข้าถึงมันสอดคล้องกันแต่มันไม่สามารถเอามาวัดได้ว่า เราถูกปิดการมองเห็นหรือเปล่าและการเข้าถึงอะค่ะเขาก็จะอิงจาก สมมุติว่าวันที่1เนี่ยมีการเข้าถึงอยู่ขอตัวเลขกลมเนอะอยู่ที่500นะคะวันที่2ก็อยู่ที่450วันที่3ขึ้นมาเลย ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ 1,000 แล้ววันดีคืนดีอ่ะมันกลับมาอยู่ที่500อย่างนี้กราฟมันก็จะเหมือนขึ้นสีเขียวแล้วพอถึง 1,000 เนี่ยมันก็จะตกลงมามันจะไม่เหมือนการมองเห็นการมองเห็นคือเขาจะวัดที่เปอร์เซ็นต์เลยว่าเราจัดสรรปันส่วนทรัพยากรเอาไปโชว์ที่หน้าฟีดกี่เปอร์เซ็นต์และไม่โชว์ที่หน้าฟีดกี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องการมองเห็นและการเข้าถึง นะคะก็ถ้าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เรื่องเกี่ยวกับแก้ไขเรื่องการมองเห็นนะเนอะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ลองไปวัดประสิทธิภาพของเพจกันดูนะแล้วก็ส่วนในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอพูดถึงเท่านี้ก่อนเนอะขอโทษที่หายหน้าหายตาไปนานเลยเพราะว่าเราเนี่ยไปเทสเรื่องการมองเห็นมา ไปแก้ไขปัญหาเรื่องการมองเห็นมานะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ